Daily News Sport Podcast เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ วันนี้ Daily News Sport Podcast เป็น EP ที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของ 2 ยอดนักบาสเกตบอลใน NBA นะครับ ซึ่ง ครั้งหนึ่งครับเคยสนิทกันเหมือนพี่น้องนะครับ แต่ความขัดแย้งเรื่องของเชื้อชาติทำให้ ทั้งคู่ต้องหมางใจครับ แล้วพอรู้ตัวก็สายเกินไป ไม่มีโอกาสจะได้เคลียร์ใจกันแล้วนะครับ ย้อนกลับไปในยุค ต้น 90 นะครับ แฟนๆบาสเกตบอล NBA น่าจะรู้จักชื่อของวลาดี ดิวัชเป็นอย่างดีนะครับ นี่คือ forward ร่างใหญ่ทีมชาติยูโกสลาเวียนะครับ เป็น ผู้เล่นยุโรปคนแรกๆก็ว่าได้นะครับ ที่ข้ามมาสร้างชื่อใน NBA หลังจากเจ้าตัวในถูก Los Angeles Lakers นะครับ draft เข้าสู่ทีมในการ draft รอบแรกเมื่อปี 1989 นะครับ อย่างไรก็ตามครับดิวัชไม่ใช่คนเดียวครับที่ เป็นนักบาสเกตบอลจากยุโรปและถูก draft เข้า NBA ในปีนั้นนะครับ เพราะว่าในปีเดียวกันครับดราเซน เปโตรวิชครับนี่เป็นการ์ด เรียกว่าเป็น point guard เรียกมือปืนเลยครับจอมแม่น แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทีมชาติของดิวัชนะครับก็ ข้ามทวีปมาสู่ NBA เช่นกันนะครับ หลังจากเจ้าตัวถูก Portland Trail Blazers draft เข้าสู่ทีมนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเป็น เพื่อนร่วมทีมเล่นบาสเกตบอลมาด้วยกันตั้งแต่เด็กนะครับ นิสัยใจคอว่ากันว่าแตกต่างนะครับดิวัชนี่จะเป็นคนสบายๆ แล้วก็เล่นบาสเกตบอลด้วยความสนุกครับ ขณะที่ดราเซน เปโตรวิชนั้น เขาเล่นบาสเกตบอลตามพี่ชายนะครับที่เป็นไอดอลของเขาแล้วก็ ว่ากันว่าเปโตรวิชนั้นจริงจังสุดๆนะครับกับเรื่องของบาสเกตบอล เรียกว่ามันคือชีวิตของเขาก็ว่าได้นะครับ ทั้งคู่นั้น เริ่มติดทีมชาติยูโกสลาเวียพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ในหลายๆทัวร์นาเมนต์เนี่ย ทั้งคู่เป็น roommate กันนะครับ นอนห้องเดียวกันมีอะไรก็คุยกันครับ เรียกว่าเป็น เหมือนพี่เหมือนน้องเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับ ดังนั้นครับจึงไม่น่าแปลกใจครับว่าเมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่ต้องโยกมาเล่นใน เรียกว่าจากบ้านเกิดเมืองนอนครับข้ามน้ำข้ามทะเลไปเล่นใน NBA นะครับ ทั้งคู่มีอะไรก็จะปรึกษากัน แต่ว่าผลงานในช่วงแรกนะครับเป็นดีวัชนะครับที่ทำได้ดีกว่าครับเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นนะครับขณะที่ผลงานของดราเซน เปโตรวิชกลับไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่ควรนะครับ บวกกับการต้องปรับตัวกับการจากบ้านเกิดเมืองนอนมา เปโตรวิชจึงเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากไม่น้อยครับในปีแรกของเขาใน NBA นะครับ อย่างไรก็ตามครับอย่างที่เรียนด้วยความที่ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็เป็นเหมือนพี่น้องกันนะครับ ดิวัชจึงแทบจะเป็นคนเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับที่เปโตรวิชพูดคุยแล้วก็ระบายความรู้สึกกดดันทั้งปวง ความรู้สึก เรียกว่าต่างๆนานาที่มีครับเรียกว่าคุย ระบายให้ดิวัชฟังเป็นประจำนะครับ และในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับก็คือในช่วงปี 1989 ถึงปี 1990 ครับ ยูโกสลาเวียซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของทั้งคู่นะครับเริ่มมีความขัดแย้งภายในครับ ในเรื่องของเชื้อชาตินะครับ ไฟแห่งสงครามกลางเมืองเริ่มปะทุขึ้นนะครับโดย ดิวัชเป็นชนชาติเซิร์ฟนะครับแล้วก็เปโตรวิชนั้นเป็นโครแอต ซึ่งเซิร์ฟกับโครแอตนั้นถือเป็นคู่ขัดแย้งกันโดยตรงนะครับในไฟสงครามกลางเมืองที่กำลังจะปะทุขึ้นในครั้งนั้นนะครับ จุดหักเหสำคัญของความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับเกิดขึ้นในบาสเกตบอลชิงแชมป์โลกปี 1990 ซึ่งอาร์เจนตินาเป็นเจ้าภาพนะครับ ในครั้งนั้นครับยูโกสลาเวียคว้าแชมป์มาครองนะครับด้วยการเอาชนะรัสเซีย ในรอบชิงชนะเลิศ หลังจบเกมครับแฟนบาสเกตบอลรายหนึ่งครับก็ถือธงโครเอเชียครับวิ่งลงไปในสนามนะครับเพื่อจะฉลอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือดิวัชนั้นดึงธงโครเอเชียจากมือของแฟนรายนั้นครับแล้วก็โยนทิ้งไปนะครับ ในภายหลังเนี่ยดิวัชบอกว่าเจตนาของเขาก็คือแค่ไม่อยากให้เกมบาสเกตบอลมันถูกดึงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องสงครามแบ่งแยกเชื้อชาติเท่านั้นนะครับแต่ว่า สำหรับเปโตรวิชแล้ว เขาไม่คิดอย่างนั้นนะครับ เขาเนี่ยตีความภาพที่เห็นเป็นเรื่องของการดูถูกเชื้อชาติอันเป็นที่รักยิ่งของเขานะครับ ดังนั้นครับนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นมาครับความสัมพันธ์ของสองเพื่อนซี้ ที่เคยเป็นเหมือนพี่น้องร่วมสายเลือดก็ว่าได้ครับ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ ทั้งคู่กลายเป็นเหมือนคนไม่รู้จักกันครับไม่คุยกัน เวลาเจอกันในสนามก็ทำราวกับอีกฝ่ายเป็นอากาศธาตุไปเลยครับ ส่วนเรื่องของผลงานในสนามนะครับหลังจากนั้นนี่ดิวัชก็ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเลเกอร์สอย่างต่อเนื่องนะครับ ขณะที่เปโตรวิช แจ้งเกิดกับเทรเบเซอร์ไม่สำเร็จก็ถูกเทรดไปอยู่กับ เนสนะครับซึ่งตอนนั้นยังเป็นนิวเจอร์ซีย์เนสนะครับในปี 1991 กับเนสนะครับเปโตรวิชเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ขณะที่ดิวัชนั้นก็เล่นเรียกว่าขึ้นชั้นเกือบๆจะซุปเปอร์สตาร์เลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามครับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของทั้งคู่นั้นก็ยังคงมึนตึงเหมือนเดิมครับ ไม่มีทีท่าที่จะ มีการมานั่งเคลียร์ครับทั้งคู่เนี่ยให้สัมภาษณ์ถึงกันอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็ พูดไปในทำนองที่ว่าเขาไม่คุยกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 7 มิถุนายน ปี 1993 นะครับ เปโตรวิชครับเพิ่งเสร็จภารกิจในการช่วยทีมชาติ ซึ่งตอนนั้นเป็นทีมชาติโครเอเชียแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะเสร็จภารกิจในการไปเล่นให้ทีมชาติทำศึกรอบคัดเลือกบาสเกตบอลชิงแชมป์ยุโรปนะครับที่กรุงเบอร์ลินครับประเทศเยอรมนี ขากลับครับเขาเดินทางจาก เบอร์ลินครับกลับไปกรุงซาเกร็บ โดยเลือกเดินทางทางรถยนต์นะครับ อย่างไรก็ตามครับรถที่เขาโดยสารไปประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกท่ามกลางสายฝนตกหนักนะครับ ในเยอรมนี ทำให้เปโตรวิชซึ่งนอนหลับอยู่เบาะข้างคนขับเสียชีวิตคาที่นะครับ ขณะที่แฟนสาวของเขาซึ่งเป็นคนขับ และเพื่อนอีกคนก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ความสูญเสียในครั้งนั้นครับยังคงความเรียกว่ายังความโศกเศร้าให้กับวงการบาสเกตบอลทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะ NBA และแน่นอนครับหนึ่งในคนที่เสียใจที่สุดย่อมไม่พ้นวลาเดดิวัชนะครับ ซึ่งสูญเสียเพื่อนที่รักไปครับโดยที่ยังไม่ทันได้เคลียร์ใจกันเลยครับ บาดหมางกันมาหลายปีนะครับ และสุดท้ายครับเมื่อสงครามกลางเมืองสิ้นสุดลงครับ ดิวัชยังคงต้องรออีกถึงกว่า 20 ปีนะครับจึงจะได้โอกาสเจอเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้ง แต่ว่า ดีที่สุดมันก็เป็นเพียงแค่การไปเคารพหลุมศพของเปโตรวิชในกรุงซาเกร็บเท่านั้นนะครับ สุดท้ายครับไม่ว่าจะเห็นต่างกันขนาดไหนครับถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆแล้วก็มิตรภาพก็ยังคงเป็นเรื่องที่ควรรักษาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งใดการลดทิฐิมานะหันหน้ามาเคลียร์กันครับ หาทางออกร่วมกันโดยเร็วคือสิ่งที่ดีที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ